สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับเฮียปอปอปนัสเช่นเคยครับผม นะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 24 สิงหาคม 2566 ครับผม โหวันนี้บอลเยอะเลยนะครับ ทั้งยูโรปาลีกแล้วก็ ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับ เลือกไม่ถูกเลยครับ แล้วก็มีทางด้านลีกซาอุนะครับ เดี๋ยวเฮียปอจัดมาให้ฮะ3คู่วันนี้นะครับ เราไปกันที่คู่แรกเลยดีกว่าครับ คู่แรกครับ เราไปที่ ยูฟ่าครับ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะคู่แรกนะครับ ในเวลา3 ทุ่มครับเตะไวเลยนะครับ3 ทุ่มนะครับ เป็นทางด้านของ วิตอเรียเพลเซนนะครับ จะเจอกับโทบอลคอนตาเน่นะครับ นี่ครับคู่นี้ก็วิตอเรียนะครับ ไปต่อทางด้านของโทบอลนะครับ ราคาปอนะครับ เราไปดูสถิติกันนะครับ ยังไม่เคยพบกันเลยนะครับ ในลีกก็โทบอลนะครับ ก็เสมอ อันโตเบ้นะครับ 1-1 เสมอแพ้ด้านของเดลี่นะครับ 0-1 แพ้ทางด้านของ ไอคัตอันคาดี้นะครับ 2-1 แล้วก็ชนะทางด้านเดลี่ แล้วก็เล่นในบ้านแพ้ทั้ง2นัดนะครับ แพ้ทางด้านของบาเซลแล้วก็ ไกซานะครับ เรามาดูทางด้านของวิปเรเบลเซนโอ้โห5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะทางด้านซิกมานะครับ 2-1 แล้วก็ไปเยือนชนะกีซ่าครับชนะ ดีนาโมเซเกลนะครับ แล้วก็ ชนะซี กีซ่านะครับในบ้านแล้วก็ บานิกออตตาล่านะครับ 3-1 โอ้โห คู่นี้นะครับ คู่แรกครับเฮียปอให้นี่นะครับวิตอเรียเปลเซนนะครับ คู่แรก ถึงไปเยือนนะครับ ว่าผลบอลต่อปอนะครับ คู่นี้เฮียปอให้วิตอเรียเปลเซนนะครับ เราไปดูคู่ที่2ครับ ไปที่ลีกซาอุอาระเบียครับ คู่นี้ครับเอาอิติฮัดนะครับ จะเจอกับอัลริยานะครับ คู่นี้อิติฮัดนะครับต่อลูกครึ่งครบ2นะครับ เราไปดูสถิติคู่นี้คู่นี้เจอกันก็เป็นอิติฮัดนะครับที่ชนะทุกแมตช์เลยโอ้โหถือว่าถล่มทลายเลยนะฮะ นี่ครับ อันลิตยานะครับ ก็ไปเสมอ อาดัมมา 2-2 นะครับ เล่นในบ้านชนะเวด้านะครับ 1-0 แล้วก็ชนะของ อันนาเซอร์นะครับ ทีมจากดูไบนะครับ อันนี้อุ่นเครื่องแล้วก็เสมอ คอซิมอนนะครับ แล้วก็เสมอ แล้วก็แพ้ทางด้านของ โออารานนะครับ 3-1 โอ้โห เรามาดูครับ อิติฮัดครับ เล่น ก็ชนะทางด้านของอัลราเอ็นนะครับ 3-0 นะครับเก็บที่แล้ว แล้วก็ ชนะทางด้านเดลทูนิสนะครับ แล้วก็ชนะของอันไฟฮานนะครับ แล้วก็เสมอเอา อิตลานนะครับ 2-2 แล้วก็ แพ้ทางด้านอาทาวอนะครับแล้วก็ชนะทางด้านอัลเวด้านะครับ คู่นี้ครับราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2โอ้โหถือว่าไม่แพงเลยนะครับด้วยระบบตัวผู้เล่นนะครับ ของ อัลอิติฮัดนะครับโอ้โห ซุปเปอร์สตาร์เต็มทีมนะครับต่อลูกครึ่งควบ2ไม่แพงแน่นอนครับคู่นี้ฮะเฮียปอให้ อยู่ต่ออัลอิติฮัดนะครับแล้วก็ให้ VIP ด้วยนะครับเอาไปเต็งกันนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ เราไปกันที่คู่ที่3เลยครับ คู่ที่3นะครับในเวลา ตี 1นะครับยูโรปาลีกนะครับเป็นทางด้านของ นี่ครับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับจะบุกไปเยือนทางด้านลูโดโกเลสนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับอาแจ็คต่อครึ่งลูกครับเราไปดู สถิติกันครับยังไม่เคยพบกันมาลูโดโกเลสนะครับก็ เล่นในลีกนะฮะก็เสมอโซมเรโนโรเมลนะครับ แล้วก็ชนะทางด้านของแอตตาน่านะครับโอ้โห 5-1 แล้วก็ชนะ CSK โซเฟียนะครับ 3-0 แล้วก็แพ้ทางด้านแอตตาน่า 2-1 นะครับ แล้วก็ชนะทางด้านโบเต้วาราซานะครับ 5-0 นะครับ มาดูหน้าของอาแจ็คครับก็ล่าสุดก็เสมอ เอ็กซิเวอร์นะครับ 2-2 นะครับ ชนะ เฮอราเคนนะครับ 4-1 แล้วก็แพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ 3-1 แพ้อัลบอก 3-1 นะครับแล้วก็แพ้เดเลส 3-0 นะครับแล้วก็ชนะเชสเตอร์โดเนต 3-0 โอ้โห ฟอร์มคู่นี้เอาแจกต่อครึ่งลูกครับโอ้โหถือว่าไม่แพงครับ คู่นี้วัดได้เลยครับสำหรับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ นี่ก็เป็น3คู่นะฮะที่เฮียปอคัดมาให้นะครับโอ้โหบอล เยอะคัดไม่ถูกจริงๆเลยครับแต่อันนี้เลือกมาพิเศษแล้วครับ3คู่นะครับคู่แรกครับในเวลา 3 ทุ่มครับเป็นวิตอเรียเปลเซนนะครับจะไปเยือน โทบอลนะครับ คอนตาเนสนะครับ คู่ที่2ครับขยับขึ้นมาในเวลา 4 ทุ่มครับเป็นทางด้านอัลอิติฮัดเจอกับอัลริยัดนะครับ คู่ที่3นะครับจะเป็นทางด้านของ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับจะบุกไปเยือนนี่ครับลูโดโกเรสนะครับในเวลา ตี 1นะครับคู่นี้เฮียปอให้ VIP ที่อัลอิติฮัดนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็ YouTube ครับปอมนัสนะครับ ติดตามได้นะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของ Facebook ก็ปอมนัสนะครับฝากติดตามนะครับมีทีเด็ดลงให้ทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ